ความทุกข์ทรมานของมนุษย์มีเรื่องน่าแปลกใจอย่างหนึ่ง ที่ย้อนแย้งกันนั่นคือหลายคนเชื่อว่ามันเป็นสัญญาณให้หยุดแต่ถ้าผมบอกคุณว่าณจุดนั้นและเมื่อทุกอย่างดูท้าทายนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงและองค์คิดดูสิว่าคุณเคยยอมแพ้ไปกี่ครั้งแล้วทั้งที่อีกนิดเดียวก็จะถึงเส้นชัยอยู่รอมรอบ กี่โอกาสที่หลุดละออยไปเพราะคุณเชื่อในความอ่อนแอของตัวเองมากกว่าศักยภาพที่มีความจริงนั้นเรียบง่ายแต่ก็โหดร้ายขีดจำกัดไม่ได้อยู่ที่ร่างกายแต่อยู่ที่จิตใจและเมื่อผมตัดสินใจที่จะท้าทายความคิดของตัวเองเท่านั้นผมถึงได้ค้นพบเคล็ดลับที่แยกคนที่แค่ฝันออกจากคนที่ประสบความสำเร็จเป็นเวลาหลายปีที่ผมสังเกตเห็นรูปแบบเดียวกันในแทบทุกคนที่ผมพบเจอทุกคนบอกว่าอยากเติบโตอยากรุ่งเรืองและอยากเปลี่ยนแปลงในชีวิตแต่ความจริงแล้วมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เต็มใจจะเผชิญกับความไม่สบายใจที่การเปลี่ยนแปลงเรียกร้องคนส่วนใหญ่อยากได้ผลลัพธ์แต่ไม่อยากผ่านกระบวนการพวกเขาต้องการรางวัลแต่ไม่ต้องการจ่ายราคามันง่ายที่จะฝันถึงความเป็นจริงใหม่เมื่อมันยังห่างไกลและเป็นอุดมคติ มันยากที่จะยืนหยัดเมื่อความกลัวเริ่มกระซิบว่าบางทีการยอมแพ้อาจจะดีกว่าคุณรู้สึกอยากลองสิ่งใหม่ๆมาแล้วกี่ครั้งแต่ความกลัวความล้มเหลววกลับทำให้คุณเป็นอัมพาตกี่โอกาสที่ผ่านหน้าไปเพียงเพราะคุณเชื่อว่าตัวเองยังไม่พร้อม จิตใจของมนุษย์เป็นผู้เชี่ยวชาญในการสร้างข้ออ้างที่น่าเชื่อถือเพื่อหลีกเลี่ยงความไม่สบายใจมันจะโน้มน้าวให้คุณเชื่อว่ายังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมบางทีคุณอาจจะขาดเงินขาดเวลาหรือขาดความสามารถแต่ทั้งหมดนี้เป็นเพียงภาพลวงตาเพราะความจริงก็คือความไม่สบายใจเป็นสัญญาณแรกที่คุณกำลังวิวัฒนาการไม่มีสิ่งยิ่งใหญ่ใดเกิดมาจากความสบายความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติเริ่มต้นด้วยก้าวที่ไม่แน่นอนซึ่งมักจะก้าวไปในความมืดผมเรียนรู้สิ่งนี้เมื่อในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดช่วงหนึ่งของชีวิตผมสูญเสียเกือบทุกอย่างรายได้การติดต่อชื่อเสียงผมล้มลายทั้งร่างกายและจิตใจและมันก็เป็นช่วงเวลาแห่งความมืดมิดนั้นเองที่บางสิ่งบางอย่างเริ่มตื่นขึ้นภายในตัวผมผมสามารถยอมแพ้ได้เหมือนที่หลายคนทำผมอาจจะเชื่อว่าความล้มเหลว ว่าคือจุดจบแต่ผมตัดสินใจที่จะก้าวต่อไปผมยังคงเขียนต่อไปแม้จะไม่แน่ใจว่าจะมีใครอ่านถ้อยคำเหล่านั้นหรือไม่และในช่วงเวลาแห่งความเงียบนั้นและความไม่แน่นอนนั้นเองที่ความคิดแรกเริ่มของสิ่งที่ต่อมาจะกลายเป็นผลงานที่สำคัญที่สุดของผมเริ่มผุดขึ้นผมตระหนักว่าความไม่สบายใจไม่ใช่ศัตรูมันคือปรมาจารย์ที่ปลอมตัวมามันบังคับให้ผมคิดต่างออกไปมองลึกเข้าไปข้างในเพื่อพัฒนาความแข็งแกร่ง ที่ผมจะไม่มีวันค้นพบได้เลยถ้าทุกอย่างง่ายดายคุณเคยสังเกตไหมว่าช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิต ของคุณเกิดขึ้นเมื่อคุณถูกผลักดันให้ออกจากขอบเขตความสบายของคุณเมื่อคุณต้องกล้าเสี่ยงเผชิญหน้ากับความกลัวกล่าวคำว่าใช่แม้ในขณะที่ข้างในสั่นเทิ้ม มันอยู่ที่นั่นในพื้นที่ระหว่างความกลัวกับการละงือมือทำที่การเติบโตเกิดขึ้นความสบายก็เหมือนผ้าห่มอุ่นๆในคืนที่หนาวเย็นน่ารื่นรมแต่ทำให้เป็นอัมพาต หากคุณอยู่ใต้ผ้าห่มนั้นนานเกินไปคุณก็จะหลับไหลไปกับชีวิตคนส่วนใหญ่เชื่อว่าพวกเขาควรจะละงอมือทำก็ต่อเมื่อพร้อมแล้วเท่านั้นแต่ไม่มีใครพร้อมอย่างแท้จริงก่อนที่จะเริ่มต้นการเตะ นิยมตัวที่แท้จริงเกิดขึ้นระหว่างทางในการละองค์พิดลองค์ถูกในความผิดพลาดในการแก้ไขทุกย่างก้าวที่ออกนอกขอบเขตความสบายของคุณคือคำเชิญชวนให้คุณกลายเป็นคนที่มีความสามารถมากขึ้น มั่นใจมากขึ้น และตระหนักถึงความแข็งแกร่งของตัวเองมากขึ้น ผมจำได้ว่าเคยสัมภาษณ์ชายหนุ่มคนหนึ่งครั้งหนึ่ง ท่ามกลางการวิจัยเกี่ยวกับความสำเร็จของผมเขามีความฝันที่จะพูดในที่สาธารณะแต่แค่คิดว่าจะต้องขึ้นเวทีก็ทำให้เขากลัวแทบตาย เขาสั่น เทิมเพียงแค่จินตนาการถึงผู้คนที่กำลังมองเขาผมจึงเสนอความท้าทายให้เขาพูดประโยคเดียว ในการประชุมเล็กๆไม่ต้องมากไปกว่านั้น เขายอมรับครั้งแรกเสียงของเขาสั่นใบหน้าแดงก่ำและแทบจะไม่สามารถพูดจบได้เลยยอแต่เขาก็ทำมันได้สัปดาห์ต่อมาเขาก็ทำซ้ำการฝึกฝนนี้คราวนี้เป็นเวลา2 นาทีเดือนถัดมาเขาพูดเป็นเวลานาที1 ปีต่อมาชายหนุ่มคนเดียวกันนั้นได้รับเชิญให้ไปพูดในงานต่างๆทั้งหมดเริ่มต้นด้วยก้าวเล็กๆที่ไม่สบายใจนั้นเองนั่นคือวิธีที่ความมั่นใจถือกำเนิดขึ้นมันไม่ใช่สิ่งที่คุณจะพบก่อนที่คุณจะละงอมือทำมันเป็นสิ่งที่คุณสร้างขึ้นในขณะที่คุณนนงอมือทำในแต่ละ ก้าวความกลัวจะละดนงเล็กน้อยและการควบคุมตนเองก็จะเพิ่มขึ้นจิตใจเริ่มเข้าใจว่ามันสามารถทนทานได้มากกว่าที่เคยจินตนาการไว้วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ยืนยันสิ่งที่ผมสังเกตเห็นมานานกว่าศตวรรษการวิจัยทางประสาทวิทยาในปัจจุบันแสดงให้เห็นว่าเมื่อคุณเปิดเผยตัวเองกับความไม่สบายใจในแบบที่มีการควบคุมสมองของคุณจะสร้างการเชื่อมต่อทางประสาทใหม่ๆซึ่งจะเสริมสร้างความสามารถในการปรับตัวและการตัดสินใจของคุณกล่าวอีกในหนึ่งคือยิ่งคุณเผชิญหน้ากับความกลัวมากเท่าไรคุณก็จะแข็งแกร่งขึ้น ทางจิตใจมากขึ้นเท่านั้นแต่สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าการเผชิญหน้ากับความไม่สบายใจไม่ใช่การแสวงหาความทุกข์ทรมานที่ไม่จำเป็นมันไม่ใช่การนำตัวเองไปเสี่ยงหรือบังคับให้เกิดสถานการณ์ที่เจ็บปวดมันคือการเลือกการเติบโตแทนที่จะหยุดนิ่งมันคือการบอกตัวเองว่าฉันไม่จำเป็นต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบเพื่อเริ่มต้นฉันแค่ต้องเริ่มและงือมือทำหลายคนสับสนระหว่างความปลอดภัยกับความมั่นคงแต่ความปลอดภัยที่มากเกินไปนั่นแหละที่ทำลายความฝันโลกนี้เต็มไปด้วยผู้มีความสามารถมากมาย ที่ไม่เคยค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองเพราะพวกเขาจมอยู่ในภาพพลวงตาของความสะดวกสบายพวกเขารอคอยช่วงเวลาที่เหมาะสมไปเรื่อยๆจนกระทั่งเวลาผ่านไปและความกลัวก็กลายเป็นความเสียใจความจริง ก็คือชีวิตไม่ให้รางวัลแก่ผู้ที่รอคอยมันให้รางวัลแก่ผู้ที่ละงอมือทำผู้ที่ตัดสินใจก้าวออกไปแม้จะไม่รู้แน่ชัดว่าจะปลายงอเอยที่ใดและยิ่งคุณนนงอมือทำมากเท่าไหร่ความกลัวก็จะยิ่งคลายการยึดเกาะจนกระทั่งวันหนึ่งคุณมองย้อนกลับไปและตระหนักว่าสิ่งที่เคยทำให้คุณเป็นอัมพาตตอนนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราวของคุณเท่านั้นดังนั้นผมจึงอยากเสนอสิ่งหนึ่งให้คุณละองค์ทำในอีก7 วันข้างหน้าให้คุณเลือกทำสิ่งเดียวที่พาคุณออกจากขอบเขตความสบายของคุณมันอาจจะเล็กน้อยแต่ก็ควรจะสร้างความไม่สบายใจเล็กน้อยมันอาจจะเป็นการเริ่มต้นบทสนทนาที่ยากลำบากการปกป้องความคิดในการประชุมหรือแค่ตื่นเช้าขึ้น1 ชั่วโมงเพื่อทำงานบางอย่างที่สำคัญกับคุณทำสิ่งนี้ทุกวันและในแต่ละวันให้สังเกตว่าความกลัวของคุณนนดนง่องไรและความกล้าหาญของคุณเพิ่มขึ้นได้อย่างไรคุณจะตระหนักว่าความไม่สบายใจนั้นที่จริงแหละ วไม่ใช่จุดสิ้นสุดของเส้นทางแต่เป็นจุดเริ่มต้นของมันต่างหากมันคือประตูที่แยกตัวตนของคุณในวันนี้ออกจากตัวตนที่คุณสามารถเป็นได้ในวันพรุ่งนี้และเมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้คุณจะหยุดหนีจากความไม่สบายใจและเริ่มใช้มันเป็นเชื้อเพลิงเพราะทุกความก้าวหน้าเริ่มต้นที่จุดที่ความสบายสิ้นสุดและงอชีวิตจะทดสอบคุณและเมื่อมันทดสอบคุณจะค้นพบว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ได้ปรากฏในวันอันสงบสุขแต่ปรากฏในพายุในช่วงเวลาที่ทุกอย่างดูเหมือนจะพังทลายเมื่อสิ่งต่างๆหลุดออกจากการควบคุมและ หัวใจของคุณเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนมันอยู่ที่นั่นท่ามกลางความสับสนมาที่ความยืดหยุ่นของคุณถูกทดสอบไม่มีการเติบโตใดที่ปราศจากแรงต้านทานเช่นเดียวกับไม่มีกล้ามเนื้อใดที่ปราศจากความพยายามความเจ็บปวดคือราคาของการวิวัฒนาการและการวิ่งหนีจากมันก็เหมือนกับการปฏิเสธความก้าวหน้าของตัวเองหลายคนเชื่อว่าคนแข็งแกร่งคือผู้ที่ไม่เคยล้มแต่คนที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงคือผู้ที่ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ได้แม้จะมีความกลัวแม้จะมีบาดแผลผมเรียนรู้สิ่งนี้ไม่ใช่ในช่วงเวลาแห่งความรุ่งโรจน์แต่ไหน ความล้มเหลวว่าที่เกือบจะทำลายผมมีช่วงเวลาหนึ่ง ที่ผมทุ่มเทหลายปีให้กับโครงการที่ผมเชื่อว่าจะเป็นจุดสูงสุด ในอาชีพของผมผมทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย โดยมีศรัทธาและเป้าหมายเป็นแรงผลักดันแต่โครงการกลับล้มเหลวว่านักละเงินทุนถอนตัวประตูต่างๆปิดละงอและจู่ๆทุกสิ่งที่ผมสร้างมาก็ดูเหมือนจะหายไปเป็นเวลาหลายวันผมรู้สึกถึงน้ำหนักของความล้มเหลวว่าที่บีบคั้นผมตั้งคำถามว่ามันยังคุ้มค่าที่จะพยายามอยู่หรือไม่จนกระทั่งผมตระหนักว่าความล้มเหลวว่าไม่ใช่จุดจบมันเป็นเพียงคำเชิญชวนให้ พ่อเริ่มต้นใหม่ด้วยปัญญาที่มากขึ้นความเจ็บปวดสอนบทเรียนที่ความสำเร็จไม่มีวันสอนได้มันเผยให้เห็นว่า เราเป็นใครจริงๆเมื่อสิ่งที่เหลืออยู่คือความตั้งใจที่จะดำเนินต่อไปแอนดรูว์ คาร์เนกีซึ่งผมได้เรียนรู้จากเขามากมายเคยกล่าวไว้ว่าภายในความพ่ายแพ้ทุกครั้งมีเมล็ดพันธุ์แห่งประโยชน์ที่เทียบเท่าซ่อนอยู่และเขาก็พูดถูกทุกครั้งที่ชีวิตผลักผมล้ำงอผมก็หาวิธีที่จะลุกขึ้นใหม่ได้แข็งแกร่งขึ้น เตรียมพร้อมมากขึ้นและที่สำคัญที่สุดคือตระหนักถึงพลังของตัวเองมากขึ้นความยืดหยุ่นคือสิ่งนี้ความสามารถที่จะก้าวต่อไปแม้ร่างกายจะโหยหาการพักผ่อนและจิตใจจะกระซิบว่ามันไร้ประโยชน์มันคือไฟที่ยังคงลุกโชนอยู่ภายในตัวคุณแม้ในยามที่ละมอพัดแรงคุณอาจสูญเสียงานความสัมพันธ์ความฝันแต่ถ้าคุณไม่สูญเสียความตั้งใจที่จะละองค์อีกครั้งคุณก็ยังไม่สูญเสียอะไรเลยยอการที่จะเข้มแข็งเมื่อทุกอย่างเป็นไปด้วยดีนั้นง่ายความท้าทายคือการรักษาศรัทธาไว้เมื่อทุกอย่างดูเหมือนจะพังทลายผมเคยเห็นผู้ชายที่ทรงอำนาจยอมจำนนต่อความขมขื่นเพราะพวกเขาไม่สามารถทนแบกรับความเจ็บปวด หากความล้มเหลวว่าได้และผมก็เคยเห็นคนอื่นๆที่ดูเหมือนจะธรรมดาเปลี่ยนความพ่ายแพ้ให้เป็นบันไดก้าวไปข้างหน้าความแตกต่างระหว่างพวกเขาอยู่ที่วิธีที่พวกเขาเผชิญหน้ากับความทุกข์ยากคนแรกพูดว่า ทำไมสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉันคนที่สองถามว่าฉันเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้าง การเปลี่ยนแปลงสังความคิดที่เรียบง่ายนี้เองที่แยกคนที่เติบโตออกจากคนที่ยอมแพ้วันนี้วิทยาศาสตร์ยืนยันสิ่งที่ประสบการณ์ได้สอนไว้แล้วว่าคนที่มีความยืดหยุ่น จะมีระดับความพึงพอใจและความเป็นอยู่ที่ดีสูงกว่าพวกเขาต้องทนทุกข์ เคเหมือนคนอื่นๆแต่พวกเขาฟื้นตัวได้เร็วกว่าเพราะพวกเขาไม่เห็นความเจ็บปวด เป็นจุดจบแต่เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางพวกเขาเข้าใจว่าทุกอุปสรรคคือการฝึกฝนจิตวิญญาณอย่างเงียบๆและองค์นึกถึงบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ดูสิโทมัส เอดิสันหลังจากการล้มเหลวว่าหลายร้อยครั้งเขาสามารถยอมแพ้และเข้าร่วมกับฝูงชนที่บ่นเกี่ยวกับชีวิตได้แต่เขามองเห็นในทุกความผิดพลาดเป็นบทเรียนเป็นก้าวที่ใกล้จะค้นพบ และความอุตสาหะนี้เองที่นำพาให้เขาจุดประกายให้โลกสว่างไสวชีวิตไม่ใช่เส้นตรงมันประกอบด้วยทางโค้งกาละ มอและการเริ่มต้นใหม่ไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงพายุได้แต่เป็นไปได้ที่จะเรียนรู้ที่จะเต้นรำท่ามกลางสายฝนเมื่อมีบางอย่างผิดพลาดให้ยอมรับความรู้สึกนั้นแต่ก็อย่าเพิ่งยอมแพ้ดูแลร่างกายจิตใจและศรัทธาของคุณหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของคุณด้วยความคิดที่เสริมสร้างความเข้มแข็งไม่ใช่ด้วยการบ่นที่ทำให้คุณอ่อนแอจำไว้ว่าทุกการต่อสู้ที่คุณชนะอย่างเงียบๆก็เสริมสร้างลักษณะเสริมนิสัยของคุณอย่างเงียบๆเช่นกันและเมื่อคุณมองย้อนกลับไปคุณจะเห็นว่าวันที่คุณทนทุกข์ทรมานมากที่สุดคือวันที่เตรียมคุณให้พร้อมสำหรับสิ่งที่กำลังจะมาถึงไม่มีเพียงความเจ็บปวดใดที่สูญเปล่าหากถูกนำไปใช้เพื่อการเติบโตดังนั้นเมื่อชีวิตผลักดันคุณคุณก็ต้องสู้กลับเมื่อรู้สึกว่าไปต่อไม่ไหวแล้วก็แค่ละองค์ก้าวไปอีกก้าวเดียวบางครั้งก้าวพิเศษเพียงก้าวเดียวนี่แหละที่แยกความพ่ายแพ้ออกจากชัยชนะและเมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้คุณจะไม่มีวันมองความเจ็บปวดในแบบเดิมอีกต่อไปมันจะหยุดเป็นบทละงอโทษและกลายมาเป็นครูของคุณความหลังงอไหลคือไฟที่จุด ประกายการเริ่มต้นแต่ระเบียบวินัยต่างหากที่ทำให้ไฟนั้นลุกโชนต่อไปแม้มอจะพัดแรงการเริ่มต้นบางสิ่งนั้นง่ายดายเมื่อหัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความกระตือรือร้นเมื่อความคิดดูชัดเจนและดูเหมือนว่าโลกอทั้งใบกำลังสมคบคิดเข้าข้างคุณแต่การเดินหน้าต่อนั้นยากนักเมื่อแรงบันดาลใจจางหายความคืบหน้าเป็นไปอย่างเชื่องช้าและไม่มีใครสังเกตเห็นความพยายามของคุณคนส่วนใหญ่หยุดอยู่ตรงนั้นสับสนระหว่างการสิ้นสุดของความตื่นเต้น กับการสิ้นสุดของเป้าหมายแต่เป็นณจุดนี้เองที่ผู้ชนะที่แท้จริงจะโดดเด่นออกมา หาเพราะพวกเขาเข้าใจว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดจากอารมณ์แต่เกิดจากความสม่ำเสมอผมได้เรียนรู้เรื่องนี้ด้วยตัวเองเมื่อผมตัดสินใจอุทิศชีวิตให้กับการศึกษาเรื่องกฎแห่งความสำเร็จในตอนแรกความหลังงอไหลนั้นรุนแรงมากผมตื่นเช้าและเข้านอนดึกหมกมุ่นอยู่กับความคิดที่จะค้นพบหลักการที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้เป็นผู้ยิ่งใหญ่แต่เมื่อหลายเดือนผ่านไปพลังงานแรกเริ่มก็เริ่มกลายเป็นความเหนื่อยล้ามีหลายวันที่คำพูดไม่ไหลรื่นผู้ติดต่อหายไปและหนี้สินพอกพูนผมอาจจะหยุดได้แต่ผมได้เรียนรู้ว่าระเบียบ นี้ในคือการทำในสิ่งที่ต้องทำแม้ว่าคุณจะไม่อยากทำก็ตามมันคือระเบียบวินัยที่ทำให้ผมเขียนต่อคืนแล้วคืนเล่าจนกระทั่งหน้ากระดาษกลายเป็นบทและบทต่างๆกลายเป็นหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนนับล้านในปัจจุบันความหลังงอหลายจุดเปลวไฟแต่ระเบียบวินัยต่างหากที่เปลี่ยนมันให้เป็นเพลิงที่ลุกโชนอยู่เสมอหากไม่มีสิ่งนี้คุณจะหลังงอทางอยู่ระหว่างการเริ่มต้นที่น่าตื่นเต้นกับการเลิกล้มเงียบๆกี่ครั้งแล้วที่คุณเริ่มต้นบางสิ่งอย่างเต็มเปี่ยมด้วยแรงจูงใจและ อย่ายอมแพ้ทันทีที่อุปสรรคแรกปรากฏขึ้น กี่ครั้งแล้วที่คุณสัญญากับตัวเองว่าครั้งนี้จะแตกต่างออกไปแต่ก็กลับไปทำซ้ำวงจรเดิม สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะเราพึ่งพาอารมณ์มากเกินไปและพึ่งพาการตัดสินใจน้อยเกินไปอารมณ์เปลี่ยนแปลงได้แต่การตัดสินใจยังคงอยู่และองค์นึกถึงนักดนตรีสิ่งในช่วงแรกๆพวกเขารู้สึกถึงความสุขในการบรรเลงโน้ตตัวแรกๆแต่แล้วการฝึกซ้ำๆชั่วโมงแห่งการฝึกฝนความเหนื่อยล้าความผิดพลาดความท้อแท้ก็ถาโถมเข้ามาหลายคนยอมแพ้ตรงนี้แต่นักดนตรีที่เข้าใจพลังของระเบียบวินัย ก็ยังคงฝึกฝนต่อไปแม้ว่าจะดูเหมือนไม่มีพัฒนาการใดๆและการฝึกซ้ำอย่างเงียบๆนี่แหละที่เปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นปรมาจารย์เช่นเดียวกับนักเขียนที่เขียนทุกวันแม้ไม่มีแรงบันดาลใจและนักกีฬาที่ฝึกฝนโดยไม่มีใครเห็นเป็นเวลาหลายปีที่ผมเฝ้าสังเกตผู้ชายและผู้หญิงที่ยอดเยี่ยมหลายคนล้มเหลวว่าไม่ใช่เพราะขาดพรสวรรค์แต่เป็นเพราะขาดความสม่ำเสมอระเบียบวินัยไม่ใช่เรื่องน่าตื่นเต้นไม่ได้นำมาซึ่งเสียงปรบมือหรือการยอมรับในทันทีแต่มันคือสิ่งที่สร้างรากฐานของความยิ่งใหญ่เอดิสันผู้ที่ทำให้โลกสว่างไสวล้มเหลวมาแล้วกว่าพันครั้งก่อนที่จะประสบความสำเร็จและองค์นึกภาพดูสิว่า ถ้าเขาหยุดที่ความพยายามครั้งที่500จะเป็นอย่างไรมีแนวคิดที่ยอดเยี่ยมกี่อย่างที่สูญหายไปเพียงเพราะมีใครบางคนยอมแพ้ก่อนที่มันจะประสบผลสำเร็จเพียงนิดเดียว วิทยาศาสตร์พิสูจน์สิ่งนี้งานวิจัยด้านประสิทธิภาพแสดงให้เห็นว่าผู้มีระเบียบวินัยมีแนวโน้มที่จะบรรลุเป้าหมายระยะยาวและสัมผัสได้ถึงความพึงพอใจส่วนบุคคลในระดับที่สูงขึ้นพวกเขาเข้าใจว่าความพยายามเล็กน้อยๆในแต่ละวันคืออิฐแต่ละก้อนในการสร้างบางสิ่งที่ น่ายิ่งใหญ่กว่าแม้ผลลัพธ์จะดูเหมือนมองไม่เห็นพวกเขาก็ยังคงทำต่อไปเพราะพวกเขารู้ว่าความสม่ำเสมอคือเคล็ดลับของความก้าวหน้าแต่ระเบียบวินัยไม่ใช่ความเข้มงวดมันคือความมุ่งมั่นมันคือการรู้จักสร้างสมดุลระหว่างความพยายามกับการพักผ่อนการทำงานกับเป้าหมายเมื่อมีความหลั่งไหลการเสียสละก็มีความหมายจิตรกรที่ตื่นก่อนตะวันขึ้นเพื่อวาดภาพให้เสร็จไม่ได้ทำเพราะเป็นหน้าที่แต่เพราะพวกเขามองเห็นความหมายในสิ่งที่ทำความหลั่งไหล ให้ทิศทางและระเบียบวินัยให้จังหะ ว่าผมจำได้ว่าตอนที่ผมเกือบจะเขียนหนังสือเล่มหนึ่งเสร็จผมอดหลับอดนอนมาหลายคืนและความเหนื่อยล้านั้นมากมายมหาศาลในวันหนึ่งผมมองดูหน้ากระดาษและคิดว่าจะหยุดดีไหมแต่บางสิ่งภายในตัวผมบอกว่าความพยายามครั้งสุดท้ายจะสร้างความแตกต่างได้ผมยังคงเขียนต่อไปแม้จะเหนื่อยล้าเมื่อผมเขียนเสร็จผมก็ตระหนักว่าหน้าสุดท้ายเหล่านั้นเป็นส่วนที่แข็งแกร่งที่สุดของงานทั้งหมดผมจึงเข้าใจว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของระเบียบวินัยคือสิ่งนี้เพื่อเผยสิ่งที่ดีที่สุดในตัวเราออกมา หาในเวลาที่เราคิดว่าเราไม่มีอะไรจะให้อีกแล้ว ดังนั้นอย่ารอแรงจูงใจจงคาดหวังผลลัพธ์ทำในสิ่งที่ต้องทำทุกวันแม้จะเป็นก้าวเล็กๆก็ตามความสม่ำเสมอเปลี่ยนการกระทำเล็กๆให้เป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ท้ายที่สุดแล้วความสำเร็จก็เป็นเพียงการสะสมอย่างเงียบๆของวันต่างๆที่คุณทำในสิ่งที่คนอื่นๆล้มเหลวว่าที่จะทำและในความเงียบงันของระเบียบวินัยนี่เองที่ความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงถูกสร้างขึ้นมาละองค์คิดดูสักครู่ว่าคุณจะละองค์ทำอะไรถ้าคุณแน่ใจว่าจะไม่มีวันล้มเหลวว่าคำถามง่ายๆนี้เผยให้เห็นถึงศัก กันยายนภาพที่ไร้ขีดจำกัดของคุณ และในขณะเดียวกันก็เผยให้เห็นถึงความเชื่อที่จำกัดตัวคุณเองคนส่วนใหญ่ ใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ขอบเขตที่มองไม่เห็นของการจำกัดตัวเองไม่ใช่เพราะโลกขัดขวางพวกเขาแต่เป็นเพราะพวกเขาเองที่ตัดสินใจเชื่อว่าตัวเองไม่สามารถทำได้ความกลัวที่จะผิดพลาดกลัวที่จะถูกตัดสินกลัวว่าจะไม่ดีพอคือสิ่งที่กักขังคนส่วนใหญ่ไว้ในชีวิตธรรมดาธรรมดาทั้งที่พวกเขาเกิดมาเพื่อบางสิ่งที่พิเศษกว่าการเชื่อมั่นในตัวเองคือก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิตของคุณมันคือพลังเงียบที่ผลักดันคุณไปข้าง หน้าเมื่อไม่มีใครเชื่อมันคือโล่ที่ปกป้องคุณจากการวิพากษ์วิจารณ์และเป็นสะพานที่พาคุณไปสู่ที่ที่ไม่มีใครเคยไปถึงมาก่อนเมื่อผมเริ่มการวิจัยเกี่ยวกับความสำเร็จแทบไม่มีใครเชื่อถือผมเลยพวกเขาบอกว่ามันไร้สาระเป็นไปไม่ได้ที่จะเปลี่ยนสิ่งที่อยู่กับวิสัยทัศน์ของมนุษย์ให้เป็นวิทยาศาสตร์ได้ผมไม่ได้รับการยอมรับการสนับสนุนหรือทรัพยากรใดๆแต่มีบางสิ่งภายในตัวผมที่ไม่มีอุปสรรคใดทำลายได้นั่นคือความเชื่ออันไม่สั่นคลอนที่ว่ามนุษย์สามารถเป็นทุกสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่าตัวเองเป็นได้ความเชื่อมั่นนี้ ทำให้ผมแน่วแน่แม้ว่าทุกสิ่ง จะดูเหมือนกำลังพังทลายผมทำงานเป็นเวลาหลายทศวรรษในโครงการที่หลายคนเรียกว่าเป็นไปไม่ได้ผมอดหลับอดนอนเผชิญกับหนี้สินการถูกปฏิเสธและคำวิพากษ์วิจารณ์แต่ผมยังคงเดินหน้าต่อไปเพราะผมเชื่อและศรัทธานี้เองที่ทำให้เกิดผลงานที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนนับล้านถ้าผมยอมแพ้ตอนที่คนอื่นสงสัยบางทีคุณอาจจะไม่มีวันได้ยินเรื่องพลังของจิตใจหรือกฎแห่งความสำเร็จ เลยการเชื่อมั่นในตัวเองไม่ใช่ความโอ้อวดแต่มันคือความรับผิดชอบมันคือการบอกกับตัวเองว่าถ้าฉันไม่เชื่อ ก็จะไม่มีใครเชื่อแทนฉันและองค์พิจารณาตัวอย่างของเฮนรี่ฟอร์ดเมื่อเขาเสนอแนวคิดเรื่องรถยนต์ราคาประหยัดผู้คนต่างหัวเราะเยาะเขาพวกเขาบอกว่าสาธารณชนจะไม่มีวันเปลี่ยนจากม้ามาใช้เครื่องจักรแต่ฟอร์ดไม่สงสัยเขามีความเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของเขาอย่างแรงกล้าจนความเชื่อนี้เปลี่ยนไปเป็นการกระทำและการกระทำก็นำมาซึ่งผลลัพธ์ศรัทธาในตัวเองของเขาได้เปลี่ยนเส้นทางของอุตสาหกรรมและประวัติศาสตร์ ในทางตรงกันข้ามอัจฉริยะที่มีพรสวรรค์เท่าเทียมกันหลายคนในยุคของเขาได้หายไปเพราะพวกเขาไม่เคยมีความกล้าหาญที่จะยึดมั่นในความเชื่อของตัวเองเมื่อต้องเผชิญกับความสงสัยของผู้อื่นจิตใจมนุษย์เป็นพลังที่ทรงอานุภาพทุกสิ่งที่คุณคิดด้วยความเชื่อมั่นคุณจะดึงดูดและแสดงออกมาไม่ว่าจะโดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เรียกสิ่งนี้ว่าอคติจากการยืนยัน confirmation bias สมองจะแสวงหาหลักฐานเพื่อยืนยันสิ่งที่เชื่อว่าเป็นจริงหากคุณเชื่อว่าคุณทำไม่ได้สมองก็จะหาเหตุผลนับพันมาพิสูจน์ว่าคุณคิดถูกแต่ถ้าคุณเชื่อว่าคุณสามารถทำได้สมองเดียวกันนี้ก็จะเริ่มมองเห็นโอกาสที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยสังเกตเห็นความแตกต่างระหว่างความล้มเหลวและความสำเร็จส่วนใหญ่อยู่ที่จุดที่มองไม่เห็นระหว่างการเชื่อกับการสงสัยแต่การเชื่อไม่ใช่แค่การท่องวลีเชิงบวกแต่มันคือการกระทำตามสิ่งที่คุณเชื่อมันคือการพากเพียรต่อไปแม้ว่าทุกสิ่งจะดูเหมือนบ่งบอกถึงความล้มเหลวว่ามันคือการเดินหน้าต่อไปแม้ว่าพื้นดินจะดูเหมือนหายไปแล พับเป็นณจุดนั้นเองเมื่อไม่มีใครเชื่อชีวิตก็จะเริ่มทดสอบศรัทธาของคุณผู้พิชิตที่ยิ่งใหญ่ทุกคนต่างเผชิญกับจุดเปลี่ยนนี้โทมัส เอดิสัน อับราฮัม ลินคอล์น เฮเลนอร์ เคเลอล้วนถูกมองข้ามความสามารถก่อนที่จะกลายเป็นบุคคลสำคัญสิ่งที่ทำให้พวกเขายืนหยัดอยู่ได้ ไม่ใช่โชคแต่เป็นความเชื่อศรัทธาในตนเองเป็นพลังที่เติบโตขึ้นจากการใช้งานยิ่งคุณนนงอมือทำโดยมีความเชื่อมากเท่าไหร่ชีวิตก็จะมอบหลักฐานให้คุณเห็นมากขึ้นเท่านั้นว่ามันคุ้มค่าที่จะเชื่อและวงจรนี้เองที่สร้างความมั่นใจในตัวเองเมื่อคุณสงสัยคุณก็ทำให้พลังงานของตัวเองอ่อนแองอเมื่อคุณเชื่อคุณก็จะดึงดูดสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เข้ามาผมจำได้ถึงวันที่ผมต้องเลือกระหว่างการยอมแพ้หรือการไปต่อผมอยู่คนเดียวเหนื่อยล้าและมีหนี้สินไม่มีสำนักพิมพ์ใดอยากตีพิมพ์งานเขียนของผมผมรู้สึกถึงน้ำหนักของความสงสัยที่บีบคั้นแต่บางสิ่งภายในตัวผมกระซิบว่าคุณมาไกลเกินกว่าจะหยุดแล้วคืนนั้นผมเขียนข้อความที่สำคัญที่สุดบทหนึ่งในอาชีพทั้งหมดของผมและต่อมาคำพูดเหล่านี้ก็ไปถึงผู้คนที่เหมือนกับผมกำลังจะยอมแพ้ เพราะดังนั้นผมจึงบอกคุณว่าอย่าประมาทพลังของการเชื่อมั่นในตัวเองเด็ดขาดเมื่อทุกสิ่งล้มเหลวว่าเมื่อเสียงภายนอกบอกว่าเป็นไปไม่ได้หลับตาและฟังเสียงเดียวที่สำคัญอย่างแท้จริงนั่นคือเสียงของคุณเองมันรู้ว่าคุณสามารถทำอะไรได้บ้างแม้ในยามที่คุณสงสัยจงเชื่อด้วยความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าจนโลกไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเชื่อตามเพราะการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเริ่มต้นจากภายในและเมื่อคุณเปลี่ยนสิ่งที่คุณเชื่อคุณก็เปลี่ยนทุกสิ่งที่อาจเป็นไปได้สำหรับคุณประเด็นที่สำคัญที่สุดของทุกสิ่งที่กล ห้ามานั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลังชัยชนะที่แท้จริงเริ่มต้นจากภายในตัวคุณเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะควบคุมความคิดเผชิญหน้ากับความไม่สบายใจต้านทานความเจ็บปวดรักษาซึ่งระเบียบวินัยและเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองจะไม่มีอุปสรรคภายนอกใดหยุดคุณได้ในการควบคุมภายในนี้เองที่เป็นที่มาของความแข็งแกร่งที่เปลี่ยนขีดจำกัดให้เป็นบันไดและเปลี่ยนความยากลำบากให้เป็นความสำเร็จตอนนี้หากคุณต้องการก้าวหน้าต่อไปบนเส้นทางแห่งการควบคุมตนเองและการเติบโตวิดีโอถัดไปที่ปรากฏบนหน้าจอจะนำทางคุณไปสู่ระดับถัดไปนะ ที่นั้นคุณจะได้ก้าวขึ้นบันไดแห่งความรู้และการเติบโตอีกขั้นซึ่งจะนำคุณเข้าใกล้การเป็นตัวคุณที่ดีที่สุดมากยิ่งขึ้นขอบคุณที่อยู่กับผมมาจนถึงตอนนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมแบ่งปันช่วงเวลานี้กับทุกท่านและหวังว่าจะได้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับค่ะ